ใกล้จะถึงงานประกาศรางวัลครั้งใหญ่อย่างเวทีออสการ์นะคะ สิ่งที่ดารานักแสดงหลายคนมักจะถูกจับตาคือใครแต่งตัวได้ดูดีที่สุดบนพรมแดง แต่อีกสีสันที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือรายชื่อชุดแต่งกายยอดแย่นะคะ ที่ถ้าใครทำพลาดขึ้นมาค่ะ เตรียมตัวรับมือไว้เลย ว่าจะมีมีมล้อเลียนทางอินเทอร์เน็ตตามมาอีกมากนะคะนี่อาจจะเป็นความกังวลของดาราสาวๆค่ะ แต่ว่าความจริงแล้วคนที่ติดโผชุดยอดแย่บนพรมแดง ก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาที่ร้ายแรงเสมอไป ติดตามในรายงานบันเทิงเทศค่ะ
แม้จะได้ชื่อเป็นราชินีพรมแดง แต่การเลือกสวมชุดราตรีสีเหลืองอ่อน กลับทำให้ผิวขาวหยวกของนิโคลคิดแมนยิ่งดูซีดเซียวทำให้ดาราตัวแม่ติดโผชุดยอดแย่ที่สุดในงานประกาศผลออสการ์ปีที่แล้ว หรือนักร้องสาวทั้งแชร์และบิยอกที่มักปรากฏตัวด้วยชุดแต่งกายหลุดโลก โดยเฉพาะชุด swan dress อันลือลั่นของบิยอกที่ดูไม่ต่างจากการนำหงส์ทั้งตัวมาห่มเป็นชุด กลายเป็นชุดสุดพลาดบนหน้าประวัติศาสตร์พรมแดงออสการ์ โผชุดยอดแย่เป็นสิ่งที่สื่อจับตาไม่แพ้ชุดสวยและนำมาล้อเลียนจนกลายเป็นธรรมเนียม หากในมุมของดารากลับเป็นเรื่องขำไม่ออก อย่างกวินเนตพอโทรในงานออสการ์ปี
Alexander McQueen in 2002, admitting she wishes she'd worn a frock.
2002 ที่เธอเลือกสวมชุดแนวโกติกสีดำ
The goth look was universally panned.
ที่ท่อนบนเป็นชุด see-through โดยไม่สวมชุดชั้นใน ซึ่งเธอเปิดใจภายหลังว่าเธอน่าจะสวมบราในวันนั้น และรู้สึกอยากจะหายตัวไป
By 2005, it was out with the
เพราะชุดที่ พลาดเพียง ครั้งเดียวในวันนั้น ได้กลายเป็นภาพจำติดตัวไปชั่วชีวิต
Gwyneth has embraced her sexier side in the last
มันก็พูดยากนะ คือแบบว่าใจนึงก็แบบว่า เฮ้ยฉันเลือกมาดีแล้วแย่เหรอจริงเหรออะไรเงี้ยแต่หนูว่ามันไม่สามารถ ที่จะแบบ มาจัดอะไรอย่างเงี้ยได้ เพราะว่าแต่ละคนมีความชอบไม่เหมือนกันใช่บางทีแบบว่าเราดูของคนอื่นที่แบบเอ้ยคนนี้ชุดยอดแย่แต่เราว่าเอ้ยมันก็เหมาะกับเขาดีนะอะไรเงี้ย
มันจะมีชุดบางอย่างที่มันเป็นชุดที่มันไม่เหมาะกับการมาเดินพรมแดงตอนงานกลางคืนงานกาล่าใหญ่ๆ เช่นแบบชุดสั้นหน้ายาวหลังอย่างเงี้ย เอออย่างเงี้ยมันใส่มันก็ยังไงมันก็ดู worst dress อยู่แล้ว หรือว่าชุดที่มันมีลักษณะดีไซน์ที่มันแปลกประหลาดประหลาดประหลาดเกินอย่างเงี้ยอย่างเช่น ชุดที่ได้รับการจดจำอย่างเช่นแบบเอบิยอกอย่างเงี้ยในชุดนางหงส์ก็เป็นชุด worst dress ที่ได้รับการจดจำนะฮะเป็นชุด โอ้โหได้พี่ว่าได้รับการจดจำมากกว่าชุด best dress สวยๆบางชุดอีก
แม้ชุดสวยช่วยส่งให้ดาราได้รับบทดีๆมานักต่อนัก แต่การมีรายชื่อติดโผชุดยอดแย่ ก็อาจไม่ได้ส่งผลให้เส้นทางอาชีพนักแสดงดับวูบไป เพราะความจริงแล้วไม่ว่าจะเป็นดาราเบอร์ใหญ่ หรือแม้แต่นักแสดงเบอร์รอง ก็ยังไม่มีใครที่ได้รับผลกระทบจากการติดโผชุดยอดแย่ มีความเห็นจากแชร์คูเทีย สไตลิสต์ประจำตัวดาราบนพรมแดง ว่าสิ่งที่ทำให้การติดโผชุดยอดแย่ของดาราดูร้ายแรงกว่าที่คิด ส่วนหนึ่งมาจากอิทธิพลสื่อยุคโซเชียลมีเดีย ที่มีการสร้างมีมอินเทอร์เน็ตล้อเลียนชุดของดาราได้อย่างรวดเร็ว บวกกับข่าวพาดหัวประเภทนี้ที่มักเรียกความสนใจจากคนอ่านได้มากกว่า จึงทำให้การจัดอันดับชุดยอดแย่ไม่หายไปไหนง่ายๆ
มันอาจจะส่งผลในแง่ของแบบในเชิงข่าวในเชิง gossip หรือว่าเชิงเป็นแบบเป็น gossip เป็นเมาส์มอยอะไรกันงี้มากกว่านะครับแต่ว่ามันส่งผลต่ออาชีพของนักแสดงคนนั้นไหมเนี่ยพี่ว่ามีส่วนน้อยเพราะว่า คือเขาก็ยังมองกันที่ความสามารถทางการแสดงหรือว่าผลงานอยู่ดีอะ
ก่อนยุคอินเทอร์เน็ต การจัดอันดับชุดยอดแย่เริ่มต้นอย่างเป็นจริงเป็นจังเมื่อปี 1964 โดยริชาร์ด แบล็กเวลล์นักวิจารณ์แฟชั่นผู้ล่วงลับ ที่ทุกปีเขาจะจัดงานเลี้ยงเพื่อประกาศรายชื่อดาราหญิง และชุดที่พวกเธอไม่น่าสวมใส่ ซึ่งจนถึงวันนี้กระแสการวิพากษ์วิจารณ์การแต่งตัวของดาราสาวๆ ไปจนถึงตัวดีไซเนอร์ ได้กลายเป็นความสนใจพอๆกับการประกาศผลรางวัล และปฏิเสธไม่ได้เช่นกันว่านี่เป็นสีสันที่ขาดไม่ได้บนพรมแดง
And all over the red carpet.
เวนิกาวิชัยวัฒนา ThaiPBS รายงาน